สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูนะคะ คนทำกับข้าวคนใหม่นะคะ วันนี้เมนูแกงเห็ดนะคะ ก็เป็นลูกสาวคนโตป้านะคะ นี่ ป้าก็เพิ่งมาจากที่นานะคะ เดี๋ยวป้าพาไปดูใกล้ๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ หน้าตาพ่อแม่พี่น้อง
อาหารอีสาน
แกงเห็ดปวง
อีสานบ้านเฮา
ใส่ละเห็ดอันนั้นเดสันมาใส่นะแม่ลูก
เฮ็ดอีหยังแม่
เอาเห็ดหนวดเดมาใส่น้ำกันเลย
เฮ็ดหน่อยเอาสิซีอูใส่กันบอก
เออแซ่บแซ่บเอามาใส่เลยเอามันสุกแล้วล่ะเอามาโปะลงใส่น้ำกัน
เฮ็ดหนวด
อืม
พ่อกับผมเคยกินไหมมันลายแบบนี้นะ
แซ่บ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องกำลังแกงเห็ดปวกไก่น้อย
ภาษาบ้านเราเรียกอะไร อุบอก
อืมอุหมอพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ
ใส่อหย่างเนี่ยล่ะนี่
ใส่ใส่ปลาแดกเสื้อปลาแดก
อืม
แล้วก็ผงชูรส
อืม
ซ้ำนี้สก่อน
อืมนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยกับผู้นี้แหละเป็นแม่ครัวก็ได้
แม่ก็ได้
อืมนี่เด้เป็นแม่ครัวค่ะเฮ็ดกับข้าวนี่แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเลย
นี่ตัวไหนอะเนี่ยอืมฟันแค่อร่อยแล้ว พอแล้วยังแม่
อืมเอาผักเอาผักอีตูมาใส่บ่นี่
ไข่ตู้คลุกใส่เลยเนาะมันนี้เนาะ
อืม
ก็คือแล้วมันบอ
อืม เมนูพ่อแม่พี่น้อง แกงเห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดที่เก็บได้เมื่อเช้าเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะแม่โป้งมาเลยออเดอร์เขาชิม
นี่ก็เป็นเมนูสองนะคะ เมนูสองก็แกง แกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลา ใส่ปลาเข็ง
โอ้
ปลาเข็งก็มีปลาคอก็มีพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ดองใส่ปลาคอปลาเข็งค่ะ เมนูที่สองเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เมนูปู่ผ่องย่าพา มานะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มากินข้าวนะคะ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนแล้วก็ปลาเข็งเนาะปลาหมอเนาะ นี่นะคะเมนูที่สอง อันนี้เมนูที่หนึ่งนะคะเมนูที่หนึ่ง เมนูที่หนึ่ง แกงเห็ดปวกไก่น้อย มาค่ะทุกคน กลิ่นหอมห่วยๆเลยนะคะ เพราะว่าใส่ใบแมงลัก ฝีมือนะคะ ลูกสาวคนโตนะคะ พี่สาวน้องนกยูงนะคะทำ ทำกับข้าวอร่อยนะคะพ่อแม่พี่น้องมาค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เมนูที่สองนี่นะคะแกงปลาช่อนนะคะ ใส่หน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็นี่นะคะเมนูหนึ่ง แกงเห็ดปวกไก่น้อย ใส่เห็ดหนวดด้วยนะคะเห็ดหนวด คุณ เอฟ ซี อาจจะ คงจะรู้เนาะบางท่านอาจจะรู้นะคะ นี่นะคะวันนี้นะคะเมนูกับข้าวปู่ผ่องย่าพานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ มาดูย่าพาทำอะไรเนี่ย
ต้มขี้เหล็ก ย้อมตอกติ๊บเฮ็ดติ๊บข้าวไล่
นี่ยังก็ขี้เล็กวะติแม่
เออ ใบขี้เหล็กนี่
อ๋อ
บ่ได้เอาปุ๋ยให้บ่ได้เอาอันสีเคมี
ต้มขี้เหล็กว่าสั่น
ต้มใส่ตอก
ย้อมย้อมยังก็ย้อมตอก
ย้อมตอกติ๊บข้าว
ย้อมตอกติ๊บเข่า
ตอกก็อยู่ใต้
ติ๊บเข่าลายบ่
เฮ็ดติ๊บข้าวไล่จังเบิ่งทาเบิ่ง
อ๋อ
ย้อมสี สีขี้เหล็ก
โอ้สีขี้เหล็ก
เออ
เลยเอาใบขี้เหล็กมาต้ม
หั่นละ
โอ
ต้ม้ใส่ตอกคั่นดิ
อันดี
บ่ได้ย้อม อันนั้นบ่ได้ย้อมสีเคมีเทียนดอก
โอ้ยฮอตแต่เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
ย่าพาบอกว่าต้มขี้เหล็กย้อมตอกว่าสั่น
อืมมันก็เป็นสีเหลืองจังเบิ่ง
อันดีเพิ่นว่าว่าสีขี้เหล็กว่าสั่นเพิ่นก็เลยเอาอันตอกย้อมใส่กับต้มใส่กับผักขี้เหล็กนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ
ไม่กิน
ตอนก็เพิ่งเพิ่งเห็นค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮอดแต่เห็นค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นว่ามันจะออกมาเป็นสีอันขี้เหล็กเพิ่นว่าจังซี่ ป้าออนก็ฮอดแต่ฮู้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้มขี้เหล็ก ย้อมตอก ตอกก็คงจะต้มอยู่ด้วยกันนี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง สูตรย่าพาอีกแล้ว มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ ก็คุณย่าพานะคะ ตอนนี้ก็กินกับหลานอยู่เนาะ ส่วนป้าออนก็ยังเป็นตากล้องอยู่นะคะ เป็นอะไรเบะแซ่บบ่ฝีมือหลานนั่น
มันก็แซ่บเนาะ
โอ้ คอยไปเห็นขอยแล้วว่าบ่แม่นแม่แม่เฮ็ดปวกไข่น้อย ผู้นี่ละว่าแม่นว่าสั่นแม่เอ้ยเฮ็ดปวกไข่น้อยขึ้นว่าสั่นเอา แม่ละไปซองเบิ่งละว่าเอ้ามันแม่นอยู่บ่ว่าสั่น แม่นแม่นว่าสั่น อู้เสียงหย่ำดังพวดพวดพ่อแม่พี่น้องเลย อร่อยไหมลูกน้ำ
อร่อยค่ะ
อืมห้อง เอฟ ซี มากินข้าวน้ำแน่
กินข้าวแลงนำกันนะจ้า
อืม คุณนายย่าพากินบ่วยๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ย่ากับบ่ห้อง เอฟ ซี กินข้าวน้ำแน่ ห้องคนมากินข้าวน้ำแม่นั่น คุณนาย
ขอย่ำ
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เลย
อืม
แกงกับเอิ้น
อืม
เป็นน้ำมันส้ม
อืมใส่ปลาคอ
อ่า โอ้
อืม
พอกันง่ายนะเขาอยู่
<laughs> มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ